นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง บทพิศวาสรักษาใจตอนที่ 27 จอห์นเคาะประตูห้องทำงานของคริสโตเฟอร์เบาๆ ให้เจ้าของรู้ตัวว่าตนกำลังจะเข้ามา ก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้นจากแฟ้มเมื่อเห็นไอแพดจากมือของจอห์น เขาเห็นรูปภาพผู้ชายตัวผอมๆคนหนึ่งที่สวมแว่นดำ หมวกปิดบัง พร้อมหน้ากากปิดบังใบหน้าอย่างชัดเจน ใครวะ คริสโตเฟอร์ขมวดคิ้วนิ่วหน้า มองอย่างงุนงง มีคนของเราถ่ายรูปไอ้หมอนี่ไว้ได้ มันมาป้วนเปี้ยนคอยตามดูคุณฮันนี่มาตั้งแต่ตอนที่เรากลับมาจากทริปล่องเรือน่ะสิ จอห์นรายงานอย่างไม่ค่อยสบายอารมณ์ ต้องให้บอกไหมล่ะว่ามันเป็นคนของใคร พูดจบคริสโตเฟอร์ก็บิดปากอย่างเย้ยหยัน จะมีใครถ้าไม่ใช่ไอ้ดีน จอห์นดีดนิ้วเปาะสนับสนุนคำพูดของเพื่อน เราไว้ใจไม่ได้หรอก คุณฮันนี่เองก็ไม่รู้จักมัน เธอเคยเจอเจสซี่ แต่ไม่เคยเจอไอ้หมอนั่นมาก่อน คริสบอกเบาๆ ยังไงเราก็วางใจไม่ได้ บอกคนของนายว่าให้คอยเฝ้าให้ดีที่สุด และถ้าจับตัวไอ้เวรนี่มาได้ ฉันจะเพิ่มค่าแรงให้ คริสสั่ง เพราะคิดแผนดีๆออก จอห์นพอจะเข้าใจ จึงต่อสายหา สายลับที่ยังคอยเฝ้าดูสถานการณ์ทั่วไปให้เพื่อน แล้ววกเข้าเรื่องที่ยังคงเก็บหลักฐานเพื่อเอาผิดดีนต่อไป เพราะจอห์นกับตำรวจที่ทำคดีของดีน เดนเลอร์กำลังทำงานร่วมกัน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความแค้นระหว่างเขากับมัน แต่เขายังทำเพื่อประเทศชาติและเพื่อเพื่อนร่วมโลก โดยไม่เกี่ยงว่าเขาจะใช้เงินไปช่วยเหลือเกื้อกูลได้มากขนาดไหน ขอแค่ได้รู้จุดจบที่ใกล้จะมาถึงเร็ววันนี้ก็พอใจแล้ว อย่างน้อย คนอย่างดีนเดนเลอร์ควรได้รับบันทึกชื่อว่าเป็นผู้ร้ายที่ทำลายโลก บุคคลหนักแผ่นดินที่สมควรถูกลงทัณฑ์ด้วยกฎหมายให้ทรมานในคุกอย่างตายทั้งเป็น แต่ไม่ใช่ว่าคนของดีนเท่านั้นที่ถูกพบ คนของคริสโตเฟอร์ก็ถูกพบเช่นกัน ในเย็นวันหนึ่งที่คริสติน่าชวนน้ำผึ้งมาทำอาหารรับประทานด้วยกัน ทำให้น้ำผึ้งต้องวางมือจากงานที่ทำอยู่ เพื่อคิดหาเมนูใหม่ๆให้ทุกคนได้รับประทานกัน และวัตถุดิบที่หาได้ง่ายนั่นก็คือปลา และผักรสจืด เธอเลือกปลากระพง พริกแกงและสมุนไพรมาทำห่อหมก ของหวานที่หาได้ก็คือผลไม้กระป๋องมาลี ที่หาได้ทุกซูเปอร์มาร์เก็ต ขณะที่คาเรนแยกตัวออกไปซื้อของใช้ที่จำเป็นตามคำสั่งของมารดา น้ำผึ้งก็มัวแต่ละลานตากับบรรดาเครื่องเทศต่างๆที่มาจากอินเดีย เวียดนาม และประเทศไทย ขอโทษนะครับ ผมเคยเจอคุณหรือเปล่า เสียงทักไม่คุ้นหูดังขึ้นทางด้านซ้ายมือของเธอ หญิงสาวหันไปมองจึงพบเข้ากับใครคนหนึ่ง เธอจำไม่ได้ในทีแรก แต่พอเขาชูโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วบอกว่าหน้าจอแตก เธอก็อ้าปากค้างก่อนจะยิ้มออกมา คุณนั่นเอง เธอบอกยิ้มยิ้ม โทรศัพท์ของคุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ครับ มันยังอยู่ในช่วงประกัน เขาบอกพลางยักไหล่ มาซื้อของเหรอครับ ค่ะ คุณล่ะ เธอเห็นเขาหิ้วตะกร้าเปล่า ภรรยาของผมอยากกินอะไรหลายอย่าง เขาเอื้อมมือหยิบซอสปรุงรส 2-3 ขวด เหมือนพ่อบ้านที่ช้อปปิ้งจนรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน น่ารักจังเลยนะคะ ครับ เธอท้องอยู่ เลยไม่ค่อยสะดวกที่จะมาซื้อของเอง โอ้ ดีใจด้วยนะคะ เธอแสดงความยินดีจากใจ ครับ ยินดีที่ได้เจอนะครับ ดูเหมือนเขาจะชะงักไปและมีท่าเร่งรีบ ค่ะ เธอแค่สงสัยว่าทำไมเขาต้องชะงัก และรีบเดินทางออกไปทันที ยังมองตามไปแทบไม่ทันลับตา เสียงของคาเรนก็ร้องทัก อยู่นี่เอง เมื่อกี้คุยกับใครน่ะ ถามทั้งที่ยังมองตามหลังของใครบางคนที่รีบเดินจ้ำอ้าวจากไป ราวกับคนท่าทางแบบนั้น ไม่รู้สิคะ น้ำผึ้งตอบความจริงเพราะเธอเองก็จะไม่รู้จักชื่อเขาว่าเขาคือใคร เพียงแต่ เขาเป็นแค่คนที่ผ่านมาและผ่านไปในชีวิตของเธอก็เท่านั้น หนูเคยทำโทรศัพท์เขาตก แล้วเผอิญเขาจำได้ก็เลยมาทักนะคะ หญิงสาวเล่ายิ้มยิ้มเหมือนไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไร ทว่าคาเรนกลับสงสัยอย่างติดหมัด เพราะรู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างผิดปกติ ตัวเธอรู้จากจอห์นว่ามีคนคอยจับตามองเธอและน้ำผึ้ง แต่น้ำผึ้งไม่รู้ เพราะคริสโตเฟอร์ไม่อยากให้หญิงสาวคนรักรู้สึกหวาดกลัวมากเกินไป อย่าไว้ใจคนแปลกหน้านะฮันนี่ คาเดนเตือน สีหน้าของเธอแสดงความเป็นห่วงสาวรุ่นน้อง นั่นทำให้น้ำผึ้งไม่ค่อยเข้าใจนัก และนั่นทำให้คาเดนรีบบอกน้องชายทันทีที่มีโอกาส คนของผมรายงานว่าคลาดสายตาไปนิดเดียว คริสโตเฟอร์ก็พอจะรู้ เราควรเตือนฮันนี่ดีไหม พี่ว่าพี่จำไอ้ชั่วนั้นได้ แม้จะเห็นแค่ข้างหลังก็เถอะ เธอเคยบอกว่าเธอเคยเจอกับมันมาแล้วด้วย คริส พี่ไม่อยากให้นายชะล่าใจนะ คาเดนเตือนอย่างเป็นห่วงจริงๆ ครับ ถ้าผมมีโอกาสจะเตือนเธอ เขาบอกแล้วมีสีหน้าไม่สบายใจเช่นกัน คริสติน่าเรียกทุกคนมาทานอาหาร ทุกคนจึงรีบมารวมตัวกันที่โต๊ะอาหารท่าทางตื่นเต้น เพราะแม่ครัวไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสักมื้อ ไม่นานทุกคนก็ดื่มด่ำกับห่อหมกปลากระพงชิ้นโต แม้จะโชคดีที่ไม่มีใบ แม้จะโชคไม่ดีที่ไม่มีใบตอง แต่น้ำผึ้งก็ใช้ถ้วยที่มีขนาดเท่ากันสำหรับทุกคน ตบท้ายด้วยเงาะกระป๋องสอดไส้สับปะรด ชนิดที่ทุกคนต้องลูบท้องอย่างอิ่มแปร่กับเมนูจากประเทศไทยที่น้ำผึ้งสรรหามาทำให้ทุกคนได้รับประทานอย่างถูกปากและถูกใจจนคนทำเองก็ยิ้มอย่างภูมิใจในฝีมือและอิ่มกับคำชมอย่างไม่จบสิ้น คริสโตเฟอร์มาค้างกับเธอบ่อยๆที่คอนโดมิเนียม และคืนนี้เขาก็แช่น้ำอุ่นอย่างผ่อนคลาย โดยมีคนรักนั่งอยู่ตรงหน้า พิงอกของเขาอยู่ด้วยกัน อาการเขินอายของสาวไทยมีน้อยลง เขาจึงเริ่มพูดคุยกับเธอ เรื่องที่ซูเปอร์มาร์เก็ต โดยเริ่มจากหยิบโทรศัพท์ที่เขาถือติดเข้ามาด้วย เปิดรูปของดีนเรเลอร์ให้เธอดู เคยเจอกับผู้ชายคนนี้หรือเปล่า ผู้หญิงสาวที่อยู่ในอ้อมแขนของเขา ดีดตัวขึ้นมานั่งจนน้ำในอ่างกระชอก เคยเจอสิคะ วันนี้เองที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เธอบอกตามประสาคนซื่อ แต่แล้วเธอก็ขมวดคิ้วและจ้องเขาด้วยสายตาจับผิด อย่าบอกนะ ว่าคุณคอยตามดูฉันน่ะ เธอถาม ท่าทางโกรธ ผมยอมรับ เขาวางโทรศัพท์ลงที่เดิม มองหน้าสุดวีนของคนรัก อย่าบอกนะคะว่าคุณหึง เธอถามเขาอย่างจริงจัง ถ้าหึงแล้วก็คุณคิดผิดถนัด เพราะวันนี้เขามาซื้อของให้ภรรยาของเขาที่กำลังท้องอยู่ จบคำพูดของเธอ คริสโตเฟอร์ก็บิดปากคล้ายจะเยาะหยัน คนอย่างมันน่ะเหรอ จะมีเมียท้อง โธ่ sweetheart มันคือคนที่ทำให้ผมมีสภาพอย่างนี้ไงล่ะ ไอ้หมอเนี่ยมันหลอกคุณ มันชื่อดีน เดนเลอร์ คู่อริที่พร้อมจะฆ่าผมให้ตายทั้งเป็นยังไงล่ะ จบแล้วนะคะ บทพิศวาสรักษาใจตอนที่ 27 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ เพื่อนๆที่ฟังอยู่ก็ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนเนาะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ